ครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกทุกท่านนะครับ วันนี้มาแนะนำสเปครถแบกนะครับ อันนี้แลบลายหัวเต็มครับ แต่ง เยอะอยู่ อุปกรณ์เป็นสแตนเลสทั้งคันนะครับ กระบะแม่กว้าง สองร้อยหกสิบ ยาว หกร้อยแปดสิบ สูง สองร้อยห้าสิบ นะครับ คันนี้สเปคแบก ใช้น้ำหุ้มเลส ล้อชุบมงคล อุปกรณ์เป็นสแตนเลสทั้งคันเลยนะครับ ครับ ส่วน เอ่อ ด้านท้ายเพ้นรูปเสือนะครับ ท้ายขาไฟเหมือนเดิม ปกติ โกหน้าแลบลายครับคันนี้ สเปคลูกก็กว้าง สองร้อยหกสิบ ยาว แปด เมตรนะครับ คันนี้ต่อเกินแบบไป สิบห้า เซนนะครับ ต่อ แปด เมตร เมตร เมตรเต็มเลยไม่รวมฝาท้าย ครับ ก็สูงก็ สองร้อยห้าสิบ เซน ไม่รวมแป๊บ ต่อสเปคแบบแข็งแรงนะครับ ไม่ต้องรัดโซ่นะครับ พวกนี้สูง สองร้อยห้าสิบ กว้าง สองร้อยหกสิบ ก็จริง ใส่เนื้อของได้เต็มที่ โซ่ไม่ต้องรัด แต่เราก็ใส่โซ่ไปให้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ รอบแสนยางอะไหล่ สองตัว กันมอเตอร์ไซค์ ก็เป็นสแตนเลสแบบพับนะครับ โลโก้อู่โชคเจริญทรัพย์ อันนี้ล้อไม่ชุบนะครับ เพราะลูกค้าเน้นแบก ใส่ล้อชุบไปกระทะแตกจะได้ ลูกค้าบอกว่าอย่างนั้น ครับด้านข้างก็ประมาณนี้ ครับ หัวและปลายเต็ม ตู้ลมก็มีหุ้ม ไฟหน้ารูลมสิบสองดวงกระจก ทุบใส่ฝาครอบนะครับคันนี้ไม่ได้ ไม่ได้แต่งอะไรมาก แค่เป็น ครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาที่เบอร์ผมนะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่งนะครับคุยเรื่องสเปครถแบกรถเบา กว้างยาวสูงติดต่อมาได้ที่ผมนะครับถ้า ลูกค้าท่านใด จะให้ซื้อรถหรือต่อก็ถัง เรื่องราคาเรื่องไฟแนนซ์ต้องคุยกับคุณปูเป้นะครับเบอร์อยู่ด้านล่างเพจอู่โชคนะครับเบอร์ด้านล่างเบอร์ผมนะครับ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่มอบความไว้วางใจ ให้เราได้ดูแลรถในกิจการของท่านนะครับครับขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับครับ